สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนปลูกพาสลีย์หรือพาสเล่นะคะ ส่วนใหญ่ซึ่งเราจะเห็นในเป็นผักแต่งจาน แล้วก็อยู่ในอาหารอิตาลี พวกขนมปังกระเทียมเนาะ แล้วก็พวกพาสต้าต่างๆค่ะ แต่ว่าพอมาดูแล้วโหสรรพคุณของมันเนี่ยมีมากมาย ควรค่าที่อยู่ในสวนของเราค่ะ จากข้อมูลนะคะ พาสลีย์เนี่ยมันอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมาย เขาบอกว่าพาสต้าหนึ่งถ้วยนะคะ มีเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอทหัวใหญ่ซะอีก มีอะไรอีกถึงดึงดูดเรามาปลูกนะคะ มีวิตามินซีมากกว่าส้มหนึ่งลูกเกือบสองเท่าตัว มีแคลเซียมมากกว่านมหนึ่งแก้ว อ้าว ทีนี้ลดความดันได้ด้วยนะ ลดน้ำตาลในเลือดขับปัสสาวะ แล้วก็มีวิตามิน บี เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยลองปลูกกันว่าจะทำยังไง ต้นที่เห็นในในคลิปนี้นะคะ อายุประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะคะ เราปลูกในช่วงประมาณปลายฝนนะคะ อันนี้เป็นช่วงฤดูหนาวแล้ว รอบที่จะปลูกต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาวน่าจะเหมาะกับเขา แล้วก็เอ่ออายุของมันนะคะ ประมาณสองปีนะคะ มันก็จะออกดอกแล้วก็เป็นฝัก แล้วก็ตั้งใจมากเลยที่จะเก็บเอาไว้ให้เป็นฝัก แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ว่ามันสามารถเอาไปทำพันธุ์ต่อได้ไหม
ถ้าปลูกแล้วมันเกิดนะ ยี่ห้อเนี้ย เราก็ควรเอามามาปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์เองด้วยการเก็บเมล็ดมันไว้นะ มันก็จะสามารถเป็นเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งยังไม่เป็น จี เอ็ม โอ เหมือนยังไม่ได้ตัดแต่งส่วนที่ที่ไปทำพันธุ์ออกอะค่ะ ก็ควรค่าต่อการเก็บ
การเตรียมดินสำหรับปลูกอะค่ะ ก็เหมือนต้นอ่อนทั่วๆไปเนาะ ก็มีปุ๋ยคอก มี มีแกลบ มีอะไรเงี้ยใส่เข้าไปปกติเลย อันนี้ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะคะ อันนี้เราปลูกแบบบ้านๆเลยบอกเลย คือพอได้เมล็ดพันธุ์มาค่ะ แม่เขาก็หว่านเหมือนผักชีเลย ไม่ได้ประหยัดเนาะ อันนี้อายุประมาณสามสัปดาห์นะคะ มันก็จะเกิดมาต้นเล็กๆ เหมือนต้นผักชีเลยอะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยต้องไปคิดว่าเป็นต้นผักชีแน่นอนนะคะ ทีนี้ช่วงที่เราปลูกอะค่ะ กำลังจะย้ายต้นกล้าเนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาว ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับการย้ายนะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด องศาเลยนะคะ ก็น่าจะเหมาะกับ กับเขา แล้วก็พืชหลายๆอย่างก็ปลูกในช่วงนี้ก็จะเติบโตได้ดีค่ะ อันนี้ก็เตรียมดินปกติเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปุ๋ยคอกรองพื้นนิดหน่อย แล้วก็รดน้ำให้มันชุ่ม อ่า อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือหางช้อนที่ไม่ใช้แล้วค่ะ เอามาจิ้มให้มันเป็นรูนะคะ แล้วก็เขี่ยเอาต้นกล้าออกมานะคะ มันถ้าถอนมาเลยอะ เดี๋ยวรากมันจะช้ำนะ ก็จิ้มออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยๆปลูกไปทีละต้น ห่างก็ตามสะดวกเลยค่ะ ไม่ ไม่ต้องเยอะนะ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ มันขึ้นได้แบบง่ายๆไหมนะคะ ถ้ามันยากเกินไปที่จะปลูกมันก็ไม่เหมาะกับบ้านเราแล้วแหละนะ อ่ะ อย่างเงี้ยก็ห่างกันนิดหน่อย เพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดนะ เดี๋ยวจะลองดูก่อนมัน มันใช้ได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็ปลูกจนเต็มกระถางเลย ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ ค่อยๆแทะนะคะ เพราะรากเขาก็ต้องแบบค่อนข้างอ่อนนิดนึง เป็นต้นอ่อนอยู่อะค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้มันเต็มกระถางเลยนะคะ ค่ะ ตอนปลูกก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ เหมือนเราย้ายต้นกล้าต้นเล็กอะ มันก็ต้นผักชีอะ เนี่ยไอตอนตัวเล็กๆมันแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่ามันเป็นต้นอะไร ถ้าไม่บอกว่าพาสเล่ก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เราก็ย้ายนะคะ ได้สองกระถางนะ อ่า แล้วก็ห่างกันคิดว่าอยู่ในระดับพอดีว่าต้นมันไม่น่าจะสูงมากอะ ต้นมันไม่ไม่ใหญ่มากอะ น่าจะโตกว่าผักชี คิดว่าประมาณนั้นนะคะ มัน อ่า ไม่แน่ใจว่าถ้าอยู่บ้านเขามันจะโตขนาดไหน แล้วก็เราจะปลูกแบบไม่ใส่สารเคมีเลยอะ เราก็จะได้ทานแบบปลอดภัยนะคะ อ่า
แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นวางไว้ในที่แสงลำไรนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกปกติเลยค่ะ อันนี้ระยะเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือนนะคะ อ่า นี่ที่ปลูกบางต้นตายบางต้นรอดนะคะ เราก็จะได้ต้นพาสเล่ที่โตแล้วก็แข็งแรงอ่ะ แข็งแรงกว่าผักชีอีก แล้วก็จะบอกว่ามันไม่มีแมลงมารบกวนเลยอะค่ะ เพราะว่ามันน่าจะทนกลิ่นของพาสเล่เนี่ยไม่ค่อยได้อะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของเราเองนะคะว่าเอาเนี่ยไม่ได้สารสารเคมีเลยจะบอกว่าไม่ได้ใช้เลย แล้วก็รดน้ำปกติให้ปุ๋ยคอกปกติเหมือนเราดูแลผักชีอะค่ะ อ่ะ ทีนี้
ทีนี้เวลาเอาไปทานนะคะ เราก็ไม่ต้องตัดทั้งต้นเนาะ ทยอยตัดทีละกิ่งก็ยังได้เลย เพราะเรามีต้นมันอยู่แล้วนี่ อันนี้จะบอกว่าตัดไปเยอะละ เอาไปทำชาดื่มอะค่ะ ก็คือสับให้ละเอียดแล้วก็ทำชา หรือบางคนเขาก็เอาไปตากให้แห้งเนาะ แล้วก็เก็บไว้อะค่ะ นี่สองกระถางนี้นะคะ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ ดูว่ามันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนที่มันจะออกดอกออกฝักเป็นเมล็ด อันเนี้ยต้นเนี้ยมัน มันโตช้ามากแหละ โอ้โห กว่าจะได้เนี่ย กลับไปบ้านทีไรนี่มัน มันยังเหมือนเดิมอะ ดูเหมือนมันจะไม่โตอะ แต่พอมันโตแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบ ช่วงนี้โตเร็ว พอมันโตแล้วมันจะโตเร็ว แต่ว่ากว่ามันจะก้าวผ่านช่วงที่ต้นเล็กมาน่ะ ค่อนข้างช้านะคะ อันนี้รอว่าเป็นฝักเมื่อไหร่ จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ต่อ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ปลูกพาสเล่ไม่ยากอย่างที่คิด มีประโยชน์มากมายค่ะ สวัสดีค่ะ